สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เพิ่งแช่เย็นออกมาเมื่อตะกี้นะเราออกมาแต่เราไม่ได้ออกมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อยู่ในกระปุกนี้นะ เย็นมากเลยนะ เราแช่ไว้ในช่องธรรมดานะคะ โอเคนะ เราจะมาดูกัน ในก็จะเป็นสกุชชี่ที่ทำเองทั้งหมดเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่อันเลยนะ อันแรกค่ะ จะเป็นอันนี้ มันก็สกุชชี่เพิ่มมาหน่อยเลย นะนี่ ยิ่งมันนุ่มอ่ะแล้วอันเนี้ยมันสกุชชี่ด้วย มันนุ่ม แล้วก็สกุชชี่อ่ะ อันแรกนะ ถ้าข้างหลังอาจจะเห็นได้ชัดว่ามันสกุชชี่
ยาสีฟันไปสีฟัน
นะคะ โอเคค่ะ มาดูชิ้นต่อไปเลยนะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นลูกโบอันเล็กนะ อันนี้
กินปลา ทำไว้ไปจะวางไว้
สกุชชี่มากมาก มากมากเลยนะ สกุชชี่มากเลยอ่ะ มันสกุชชี่เพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยแหละ ต่อไปค่ะ อันนี้ ที่เราต้องปิดฝาปิดอะเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไม่ให้น้ำมันเข้าไป สกุชชี่มากๆ โอเคนะ ต่อไปค่ะ จะเป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะ อย่างนี้นะ เป็นสองแผ่นอย่างนี้นะสองแผ่นเห็นปะ ต่อไปค่ะ จะเป็นลาดซอยแบบนี้นะ ทำไมไม่รู้ว่าทำไมมันอยู่ข้างล่างมันเย็น ทำไมข้างบนมันไม่เย็น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สกุชชี่มากๆเลยอะ อันสุดท้ายค่ะ นี่คือสกุชชี่ที่เหลืออยู่นะ เราได้รีวิวไปแล้วเนาะ ค่ะนี่ นะ โอเคค่ะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่ เป็นสกุชชี่คอลเลกชันนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่เย็นนะคะ เดี๋ยวโปรดติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ